เรื่องเล่าสร้างแรงบันดาลใจ ไม่ว่าเรื่องที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ จะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น แต่ถ้ามันทำให้คุณสามารถเกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็มีพลังในการใช้ชีวิต ก็ถือว่ามันสำเร็จผลแล้วล่ะค่ะ วันนี้มีเรื่องที่จะนำมาฝากทุกคน มีชื่อเรื่องที่เป็นเกี่ยวข้องกับความเชื่อ นั่นคือเรื่องเชือกผูกช้างค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินผ่านไปที่ปางช้างแห่งหนึ่ง พบว่ามีช้างโขลงหนึ่งไม่ได้ถูกขังเอาไว้ในกรง หรือว่าไม่ได้โดนล่ามโซ่แต่อย่างใดค่ะ แต่สิ่งที่รั้งพวกมันเอาไว้เป็นเพียงแค่เชือกฟางเส้นเล็กๆบางๆ ที่ผูกเอาไว้ที่ขาข้างหนึ่งของมันเพียงเท่านั้น ผู้ชายคนนั้นยืนจ้องมองไปที่ช้าง ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่า ช้างตัวออกโตขนาดนี้ เชือกก็อันกระจ้อยร่อยซะขนาดนั้น แต่ทำไมพวกมันถึงไม่คิดที่จะทำอะไรเลย ยืนให้เขาล่ามเอาไว้อยู่ในนั้นแบบนั้น ด้วยความอยากรู้ค่ะ เขาก็เลยเดินไปถามควานช้างที่อยู่บริเวณนั้น ผมถามอะไรหน่อยสิ ทำไมช้างมันยืนอยู่เฉยๆ ไม่คิดที่จะหนีไปไหนเลยละท่าน นั่นมันแค่เชือกฟางเส้นเล็กๆที่ล่ามมันเอาไว้แค่นั้นเองนะ ควานช้างหันมายิ้มอย่างผู้ชายใจดีแล้วก็ตอบไปว่า ก็ช้างพวกเนี้ยมันอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละ แล้วเมื่อตอนที่พวกมันยังตัวเล็กๆยังเป็นเด็กอยู่ มันก็ถูกมัดด้วยเชือกขนาดเดียวกันนี่แหละ ถึงแม้ว่าด้วยอายุที่มันจะโตขึ้น ตอนนั้นเชือกเส้นเล็กๆแค่เนี้ยมันแน่นหนาพอที่จะมัดพวกมันได้ เพราะว่ามันก็เป็นแค่ช้างตัวเล็กๆธรรมดา แต่พอมันโตขึ้น เชือกเส้นเดิมที่เคยมัดขาพวกมันไว้ มันเลยทำให้มันคิดว่ามันหนีไปไหนไม่ได้หรอก เพราะว่าใจของมันได้มีความเชื่อไปแล้ว ว่าเชือกเส้นนี้เคยล่ามขามันเอาไว้ตั้งแต่ตอนเด็กๆ มันขยับไปไหนไม่ได้ เพราะมันมัวแต่ติดอยู่กับเชือก พอมันโตขึ้น ความเชื่อที่ฝังรากลึกลงไป เลยทำให้มันเข้าใจว่ามันไม่สามารถหนีไปไหนได้ เพราะขาของมันยังคงมีเชือกที่ล่ามเอาไว้ที่ขาของมันอยู่ นั่นเป็นเหตุผลเดียวค่ะ ที่ช้างไม่หนีไปไหน คือใจของมันเชื่อไปแล้วว่ามันไม่มีทางไปได้ มันหนีออกไปไหนไม่ได้ เมื่อฟังเรื่องนี้จบ ลองมองย้อนมาที่ตัวคุณเองสิคะ ตอนที่คุณยังเป็นเด็ก มีความเชื่ออะไรบ้าง ที่คุณได้รับการปลูกฝังมาจากคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายาย หรือว่าใครก็ตามที่เคยใส่ความเชื่อให้คุณ คุณเชื่อว่าคุณไม่เก่ง คุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้ คุณเชื่อว่าคุณต้องกลัว บางสิ่งบางอย่าง ตอนนั้นที่คุณเป็นเด็ก เขาให้ความเชื่อแบบนั้นกับคุณถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าเขาอยากจะให้คุณปลอดภัย ไม่อยากจะให้คุณออกไปทำอะไรที่มันน่ากลัว หรือว่าสิ่งที่เป็นอันตราย พูดง่ายๆ คนที่ใส่ความเชื่อแบบนั้นกับเรา เขาเป็นห่วงเราค่ะ แต่พอคุณโตขึ้นมา คุณรู้แล้วนี่คะ ว่าโลกบางอย่างมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิด โลกของเรามันกว้างใหญ่ไพศาล และใจคุณเองก็กล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับโลกใบนี้แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าปัญหาในโลกนี้จะสำคัญ หรือปัญหาจะน่ากลัวแค่ไหน คุณต้องกล้าที่จะก้าวเดินออกมาและเผชิญหน้ากับมันค่ะ ทิ้งความเชื่อเดิมๆที่เป็นความเชื่อที่มันจำกัดคุณเอาไว้กับสิ่งที่มันไม่ได้เจริญก้าวหน้า คุณต้องเชื่อว่าคุณสามารถทำได้ คุณต้องเชื่อว่าคุณประสบความสำเร็จได้ คุณต้องเชื่อว่าคุณสามารถที่จะทำในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมาย และคุณบรรลุเป้าหมายได้ด้วยศักยภาพที่แท้จริงที่มีอยู่ในตัวคุณอย่างแน่นอน อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นเหมือนช้าง ที่โดนล่ามเอาไว้ด้วยความเชื่อเดิมๆอีกต่อไปเลยนะคะ ครูเก๋ก็หวังว่านิทานเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเล่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในค่ำคืนนี้ค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ